กล่องละห้าสิบบาท
โอ
ตาย้เลยพี่เอกเอ้ย
สวัสดีครับ
ทับทิมสยาม นี่นี่ทับทิมสยาม
อ่า ครับ อืม
อืม อร่อยอ่ะ
อื
อืม
ม
อร่อย
อู้
โอ้
น้ำพริก
ซื้อน้ำพริกไปไหนเอ่ยถ่ายคลิปไปดิ พี่เอก
พี่ยาอะไรสดอยู่ เอาไปแจ้โอ้
โอ้นี่น้ำพริกน้ำพริกปลาสลิดสามสิบโลแล้วก็
ครับ
กระปุกเท่าไหร่ ร้อยกระปุก
ฟิวไม่มา เขาเรียกว่าอีเวนต์อีเวนต์โกดังพี่ญาคนรุมนะเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ
ได้อีเวนต์อีเวนต์มาเดือนละสองครั้งให้เดือนละสองครั้งพอ
จริงๆจะหากินได้ตามห้างนะครับร้านนี้นะอยู่ตามห้าง
ร้านเนี้ยมาหากินได้ตามห้างนะแต่พี่ยาวมาให้คือลูกค้าอยากกินไง ลูกค้าบอกว่าอร่อยอยากกินอีกเราก็เอามาอีกไงไปมา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะสวัสดีทุกท่านทุกท่านเลยนะ ร้านที่ว่าง
ไม่รู้จะมาหรือเปล่า
เพราะว่าเอาเก็บไปแล้ว
เออ
เก็บร้านไปแล้ว
ไม่ก็อยู่ตรงนู้นที่เดิมไงเสาร์อาทิตย์
ไม่แต่ว่าไม่ไม่เห็นตั้งแต่ลอยกระทงแล้ว
ใช่ไม่เห็นตั้งแต่ลอยกระทงแล้วนะ
ไม่แน่ใจว่าจะมาหรือเปล่า
ไก่ย่างถ้าเกิดเขาไม่มาแล้วมีคนมาสมัครใหม่เรารับนะ
ก็ก็ก็ลองให้พี่ป๋องครับต้องคุยกับพี่ป๋อง
ให้เจอแดกเจอแดกขายได้ไหม
สูตร
ขายได้ไหม
มันเดินยังไม่ค่อยสมบูรณ์เลย
มามาร้านนี้ร้าน
อากีมฮอนอยู่ด้านหน้าด้านซ้ายครับผม
นี่ร้านนี้อยู่ตรงนี้
อ่า ขนมไทยกรอบอยู่นี่
แล้วก็แหนม แคบหมูแคบหมูอุ้ย
หมดนะครับ สวัสดีทั้งสองร้อยสี่ท่านสองร้อยเก้าสิบเก้าท่านด้วยนะครับ
อันนี้เท่าไหร่นะ นี่ไม่มาซื้อไม่ได้นะถ่ายคลิปไปด้วยนี่ห้าสิบบาทแต่ตัง
โอ้โหสีแดงสีแดงสวยเลยอะ
ทับทิมสยาม
อืม
กล่องละห้าสิบบาท
โอ
ตาย้เลยพี่เอกเอ้ย
สวัสดีครับ
ทับทิมสยาม นี่นี่ทับทิมสยาม
อ่าครับ อืม
อืม อร่อยอ่ะ
อื
อืม
ม
อร่อย
โอ้
เอาน้ำลายไหลหมดแล้ว เอ้าทำไมตากล้องน้ำลายไหล
อร่อยจริงๆเลย
ใช่ใช่น่าจะ
กล่องละห้าสิบบาทโคตรอร่อยอ่ะ อืม
สีสวยมาก โอ้น้ำลายไหล
ร้านขนมถ้วยมีร้านเดียวครับมีร้านเดียวมานานแล้วครับ
อร่อย อร่อยมาก
ร้านนั้นเลิกไปตั้งแต่ตอนอยู่เต็นท์ล่าง แล้วก็เหลือร้านเดียวนะครับแล้วก็ เอ่อ
อร่อย
สีสวยมาก
ไก่เจ้าฟิวผมมองว่าน่าไม่น่าจะมาแล้วเพราะยอดเขาเหลือเขาเหลือทุกวันนะเขาขายเหลือทุกวันน่าจะน่าจะไม่มา
ไปฝากไว้ร้านแกงนะอร่อยอ่ะอร่อยมากเลย กล่องละห้าสิบโคตรอร่อยอ่ะ
วันนี้ไลฟ์ขายของไหมเหรอ ต้องถามพี่ยาไม่แน่ใจ
ร้านหมูในนมร้านหมูในนม
ผู้ชมใจเย็นครับกำลังค่อยเดินไปทีละร้านครับ
ค่อยๆค่อยๆอันนี้ร้านอะไรร้านอะไร
อย่าให้ผมกระโดดไปกระโดดมาครับผมเนี่ย อันนี้อันนี้เซเลปี้ชานม
อืม
มีชาไม้ชาไม้จากเพชรกำแพงเพชร
ชาไหม
ร้านนี้ผัดไทย ผัดไทยร้านผัดไทยแล้วก็ร้านลูกชิ้น ปลาแท้ๆเลยนะ ลูกชิ้นปลาแท้ๆอยู่ตรงนี้นะมา
ปลาครับตรงนี้
เต้าหู้โบราณเลยขาหมู
ผมขอแค่คนเดียว
ขาหมูน่ากินมากเลย แล้วก็บอกว่ามีร้านเดียวนะมีร้านเดียวเลยร้านเนี้ยขาหมูอร่อยมากสุดยอด
ครับ
ร้านสุดติ่งกระดิ่งแมว
ต้องฉ่ำมาก
กระดิ่งแมว
สุดติ่งกระดิ่งแมวอยู่ตรงนี้
สวยมาก
ไอ้นี่ร้านอะไรที่เราคนดูร้านอะไรอะไร แล้วก็สาลี่อยู่ปากทาง
มีเค้กไทยญี่ปุ่น เต้าหู้อร่อยจริงเต้าหู้เจ้าดังจากเยาวราชครับคนโบราณรู้จักกันดีที่เราอร่อย
นี่ร้านอะไร
อันนี้เป็นโรตีสายไหมอยุธยากำลังนั่ง
อ่าโรตีสายไหม
นั่งปาแป้งตีแป้ง
โรตีสายไหมชุดละ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
สามชุดร้อย
สามชุดร้อย ร้านน้ำส้มคุณหญิง น้ำส้มเคเอ็น น้ำส้มเคเอ็น
ครับ
อ่าแล้วก็ ต้มโครงอยู่ตรงนี้
ต้มโค้งอย่าเดินเลยสาลี่มาเลยสาลี่
เอาสาลี่ก่อน
สาลี่สุพรรณครับสาลี่สุพรรณ
สาลี่สุพรรณสาลี่สุพรรณ สาลี่สุพรรณ ร้านสาลี่สุพรรณ นะอยู่ตรงนี้นะร้านสาลี่นะ
ขาหมูเลิกไปแล้วครับน้องเกณฑ์เลิกไปแล้วพ่อเป็นมะเร็งครับผม น้องน้องจะเรียนดูแลพ่อครับเลิกเลิกไปแล้ว
นี่นี่นี่ต้มโคล้งต้มโคล้ง
ต้มโค้ง
อันนี้ขนมไข่ลุงเป็นไงล่ะลุงหันหน้าเข้าหาคน
นี่
ดีไหม
ให้ลุงตะโกนเต็มที่เลย
ดีมากครับผม
ลุงอยู่นี้เลย
ลุงให้ตะโกนเต็มที่เลย ลุงชอบเรียกลูกค้าครับลุงเรียกลูกค้าเก่งมาก
เค้กโบราณพี่นิ่มๆอร่อยอร่อยเลยนะครับเป็นเค้กทำเองนะพี่ยี่สิบบาทครับผม
อ่า
นิ่มๆอร่อยอร่อยเลยครับยี่สิบบาททุกอย่างเลยนะครับเค้กฝอยทองเค้กเนยสดก็ดี
ร้านสอง
เฮ้ยห่อไม่ทันเลยร้านนี้ ห่อไม่ทันเลยนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออห่อไม่ทันเลย
ทำใหม่ๆกันเลยครับ
เดี๋ยวตอนเย็นล่นไปนะเพราะว่าตรงนี้เผื่อไม่มีเราจะได้ต่อต่อกันไป
เพื่อแดดร้อนเดี๋ยวเพื่อมี มีแม่ค้าอยากมาเพิ่มก็ค่อยว่ากัน
ใช่เราก็ได้ต่อต่อกันไป อันนี้ร้านอะไรไม่เราก็ล่นยุบไปเรื่อยๆพี่
ครับได้
ไม่เราตั้งต้นจากตรงนี้เลย
ครับ
จะได้ไม่ร้อน เอาร้านเกี๊ยวร้านเกี๊ยว ร้านเกี๊ยวแล้วก็
เยอะครับเยอะเลย
แล้วก็ลูกชิ้นลูกชิ้นเยอะร้านเยอะมากอ่ะ ขาหมูอยู่นี้เลยร้านแรกเลย
นี่ลูกชิ้นไหมอ่า
ขาหมูขาหมูอยู่ตรงนี้เลยนะ
แล้วก็นี่ขาหมู ขาหมูเยอรมันคากิทอดวันนี้มีนะคะ แล้วก็มีหมูกรอบจ้า
ควรไปปิดทางนู้นด้วยนะควรควร
ครับผม ใหญ่มากกว้างมาก มันกว้างกว่านี้มาไหนอะไรนะครับ แล้วผมก็เดินกันทุกวันคนมาผมเดินกัน เมื่อก่อน เดินไปยันข้างล่างนะก่อนเดินไปยันข้างล่างแต่ตอนนี้ข้างล่างไม่มีแล้วนะมีแต่เป็นสภาพมือสอง
มามามา ข้าวหมกไก่ไก่กอเละ
ไก่กอและต้อนรับอยู่ดูริมทางขึ้นเลย
แล้วก็มีเสื้อผ้าเอาด้านบ้านนู้นมาไหมมานี่เลย
สภาพมือสอง
เสื้อผ้า เสื้อผ้า
ไก่กอและ
เสื้อผ้าอยู่ตรงนี้
นี่ลงสภาพมือสองใครอยากสภาพมือสองก็มารวมตัวตรงนี้ได้เลยนะ
มาลงได้เลยเสื้อผ้า
นี่มารวมตัวอยู่ตรงนี้
เสื้อผ้ามือสอง เสื้อผ้ามือสองตรงนี้เลย
อ่าใครจะมาลงสภาพมือสองก็รวมตัวตรงนี้เลย
ของใช้ ของใช้แล้วก็เสื้อผ้ามือสอง มาลงได้เลยว่างอยู่เยอะตรงนี้นะ
อยากครับรถกลับมาแล้ว
พี่ยาระวัง
นี่มาเป็นโอ้โหซื้อดิ ซื้อกันทิ้งดิ
ซื้อเยอะมากซื้อเยอะมาก
โอ้โหน้ำยาขายดีมาก
ไปเดี๋ยวเราไปแข่งกินขนมจีนกัน
อ่า
เดี๋ยวเราไลฟ์สดเลยนะ
เนี่ยผมไลฟ์อยู่เนี่ย
แข่งกินขนมจีนพี่เอกแล้วก็ตะเวนแดกสะเออแดกแล้วก็พี่ป๋องสี่คน
พี่ป๋อง
มีรางวัลเท่าไหร่รางวัลที่หนึ่งได้สามพันบาท
อ่าคนแพ้คนสุดท้ายโดนแช่น้ำแข็ง
ใช่
ต้องใส่เป็นผมหรือว่าดูแล้ว
ไอ คนไหนที่ได้ที่สองก็ได้สองพัน
อ่า
คนไหนได้ที่สามได้พันหนึ่ง
อ่า
แล้วคนที่แพ้แพ้น้ำ
แช่น้ำแข็งอืม
น้ำแข็ง
คนที่แพ้นี่
สงสัย สงสัยเป็นพี่เอกอะเนี่ยดูแล้วต้องกลัว
ใคร ใครจะแพ้วะเนี่ย
ไม่ต้องกลัวเมื่อกี้เห็นพี่ป่องกินอะไรไปเยอะแล้ว อ้าวเสร็จแล้ว อ้าวมีติดเลย
เออเออไปไปไป
อ่าจับพี่ป่องแช่น้ำแข็งห้าที ไปครับ ไป อ่าครับเดินสบายนะครับ เดินสบายเดินสบาย
เนี่ยบรรยากาศพี่ยานะคะร้านพี่ญาคนรุมนะคะ
นี่ร้านน้อยคนลงก็ขายไม่ได้ของออก
ครับ
เพราะคนน้อย
ลองเลือกดูก่อน
คนน้อยแล้วแม่ค้าขายไม่ได้ของ
ลองดูก่อนครับ
ก็เหลือคน
ยี่สิบบาทพี่
อยู่
ลูกค้าเริ่มทยอยมากันแล้วนะคะ
ตู้อะไรตู้นะครับเนี่ยเนี่ยแล้วดูคนแล้ว เริ่มก็เสาร์ก็เริ่มเริ่ม
ยาว ยาวกี่เมตรได้เนี่ย
เริ่มเยอะ โอ้โห
ตลาดยาวกี่เมตร
พี่ยาอยากพาเดินทีไม่ได้เดินบ่อยนะ
ฮะ
เดิน
เดินน้องโป่งแน่
ยาวมาก
ตลาดยาวกี่เมตร นี่
จับแถวเดียวยาวเลย
พี่ยาจัดตลาดให้แบบนี้แล้วถ้าคนไหนขายไม่ดีเนี่ยไม่ต้องโทษพี่ยานะ
อ่า
ต้องโทษตัวเองนะพี่ยาจัดตลาดให้ลูกค้าเดินผ่านทุกร้านน่ะ
โอเค
ร้านสุด
นี่ไง เดินลูกพี่ยาจัดให้แบบให้คนต้องเดินเดินแบบเข้ามาแล้วเจอแม่ค้าแม่ค้าก่อนเลยครับขึ้นจากลานจอดรถมาก็เจอพ่อค้าแม่ค้าก่อนเลยนะครับแล้วก็มีโต๊ะนั่งให้นั่งเต็มไปหมดเลย อืม
อืม
ครับเราพยายามให้ลูกค้าเดินกันแบบให้ผ่านร้านทุกร้านนะเพื่อให้เห็นแม่ค้าพ่อค้าทุกร้านเลยที่อยากแกจัดตลาดแบบแถวตรงแถวยาว
ค้าแม่ค้าคนไหนพูดไม่เพราะคอมเมนต์มาได้นะว่าร้านไหนนะ
อืม
รู้เปล่านะให้พูดกับลูกค้าเพราะๆด้วยนะ
อ่า พี่ป๋องชนะแน่มีคนเชียร์พี่ป๋องครับ
เพราะๆกับลูกค้าเนี่ย อืม
พี่ป๋องมี เอฟ ซี รอเชียร์พี่ป๋องอยู่แน่บอกพี่ป๋องชนะแน่
อันนี้มาทัวร์ทัวร์มาทัวร์มา
อ่านี่มาจากสหรัฐอเมริกาเหมือนกันครับ
ทัวร์มาทัวร์มา
โอ้พี่ยาพี่ยาโอ้
โอ้
น้ำพริก
ซื้อน้ำพริกไปไหนเอ่ยถ่ายคลิปมาดิ พี่เอก
พี่ยาไลฟ์สดอยู่ เอาไปแจ้โอ้
โอ้นี่น้ำพริกน้ำพริกปลาสลิดสามสิบโลแล้วก็
ครับ
กระปุกเท่าไหร่ ร้อยกระปุก
ฟิวไม่มาน่าจะเลิก
นี่ ได้แถมปลาหมึกไปจ้า แถม
ยาเครื่องยาด็อกไปแล้ว
แถมปลาหมึกสามถุง
เครื่องยาน็อกไปแล้ว
ตายหาแล้ว
ร้อนจัด
เยกทำไงดีมันหลุดไปเลยไหม
มันร้อนไปแล้วครับมันมันดับครับมันร้อน เต็มเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เต็มเลยนี่พี่เอกครับ มามามา
แพ้แน่
ชนะแค่มีคนชม
มีคนบอกว่ามึงแพ้แน่
อ่ะใครใครเชียร์พี่ป่องพิมพ์หนึ่งมาใครเชียร์
แล้วจะรู้ว่าใครเป็นใครอ่ะ
เป็นเอกพิมพ์สองมาครับตะเวนแดกพิมพ์สาม
สองคนนี้บอกว่ามึงแพ้แน่
ดูดูก่อนดูก่อนอ๋ออ๋อ
เตอร์แดกพิมพ์สี่
ไม่มีการล้มมวยนะครับบอกให้อ่ะ
นี
อ่าห้ามห้ามอ้อยนะห้าม
่
มาเลยมาเลย
อ้อยนะ
ไม่เอาเปรียบคนจัดนะครับ
อ่าห้ามอ้อยนะ
ไม่เอาเปรียบคนดูด้วย
ขนมจีนต้องชั่งทุกคนให้เท่ากันนะ
แล้วก็ เจ็ดสามเจ็ดเก้าแล้วก็หกสาม เจ็ดสามเจ็ดเก้าแล้วก็หกสามเมื่อคืนเนี้ย เออจริงๆเนี่ยอันเนี้ยเลยเห็นชัดเลย เนี่ยเนี่ยเจ็ดเก้าแล้วก็หกสาม หกสามออกมาจริงๆเห็นชัดเจนเลยเมื่อคืนเนี้ย
อ่ามีคนเชียร์เออแดกค่ะเชียร์เด็กเด็กเด็กค่ะเชียร์พี่ป๋องค่ะพี่ป๋องค่ะโอ้โห
เนี่ยเนี่ย เจ็ดสามหกสามแล้วก็เจ็ดเก้า
พี่ป๋องกับเออแดกที่คนเชียร์เยอะสุดเลย
นี่เมื่อคืนเนี้ยฝันเนี่ยเห็นชัดเจนแล้วนึกตื่นขึ้นมานะเห็นเป็นแบบ
อ้าวไม่ธรรมดา
มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาแล้วบอกว่าพี่ยาเนี่ย เจ็ดสามหกสามเจ็ดเก้า มีผู้ชายผู้ชายสูงสูงแล้วก็ผอมผอม
อ่าพี่ยาไม่ห่วงนะพี่ยาไม่ห่วงนะ
ไม่หวง
นี่พี่ยาไม่ห่วงนะเอาไปเลย
นะ
พี่ยาไม่ห่วงนะพี่ยาบอกฝัน
ผู้ชายตัวขาวๆบอกว่าพี่ยาเจ็ดสามหกสามแล้วก็เจ็ดเก้า
จำแล้วครับจำแล้วเดี๋ยวตาม
อืม
เดี๋ยว